ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับผมมิสเตอร์รอยนะที่ช่อง Soccer Sniper เป็นประจำทุกวันเหมือนเคย ก็จะคอยหาสถิติหาข้อมูลหาอัปเดตตัวผู้เล่นดีๆมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่าน เอาไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจในทุกๆค่ำคืน วันนี้เดินทางมาถึงวันที่ 28 เมษายนนะก็เป็นวันศุกร์นะก็จะมีบอลลีกให้ติดตามกันอยู่เนาะเอาผลบอลเมื่อคืนก่อนผลบอลเมื่อคืนเลือกคู่พรีเมียร์ลีกนะเป็นคู่ระหว่างท็อตแนมฮอตสเปอร์เจอกับแมนยูนะคู่นี้ราคาเสมอผมให้เลือกอยู่ไปทางทีมเยือนแมนยู ก็เป็นแมนยูยิงให้ดีใจก่อนนะนำครึ่งแรกไปก่อน2-0แต่ว่าครึ่งหลังมาโดนสเปอร์ตีเสมอนะจบกันไป2-2ก็ แบ่งกันไปคนละแต้มนะเมื่อคืนก็ไม่ได้ไม่เสียเนาะมาถึงบอลของวันนี้อย่างที่บอกเนาะก็เป็นบอลลีกเนาะวันนี้เลือกเป็นทางบุนเดสลีกามานะเป็นคู่ระหว่างโบคุมเจอกับทางโบรุเซียดอร์ทมุนด์นะวันนี้เล่นกันที่บ้านของโบคุมสนามวิโนเวียรูสตาดิโอนะวันนี้เตะกันเวลา 1:30 เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูข้อมูลของคู่นี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Soccer Sniper เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเนาะเดี๋ยวกดแล้วไปดูกันว่าคู่นี้มีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาเป็นฟุตบอลเยอรมันบ้างนะวันนี้เป็นคู่ระหว่างโบคุมเจอกับดอร์ทมุนด์นะตอนนี้ดอร์ทมุนด์ก็อยู่อันดับ1ของตารางเลยนะเหนือกว่าทางไบเยิร์นมิวนิกส่วนทางโบคุมนี่อยู่ทางท้ายตารางเลยโซนตกชั้นเนาะวันนี้เล่นกันที่บ้านของโบคุมนะสนามวิโนเวียรูสตาดิโอนะอุณหภูมิที่แคว้นรูวันนี้ 13 องศาแล้วก็ดูเหมือนจะมีฝนด้วยนะโบคุมกับดอร์ทมุนด์นี่อยู่ใกล้กันนิดเดียวเองนะอยู่ประมาณ 20 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะระหว่างโบคุมกับดอร์ทมุนด์อยู่ในแคว้นรูเหมือนกันก็เรียกว่าเป็นดาร์บี้แมตช์ในแคว้นรูก็ได้เนาะมาดู head to head ของคู่นี้กันก่อนหน่อย อย่างที่บอกเมื่อกี้เนาะอยู่ใกล้กันนิดเดียวเองนะ15 กิโลเองสำหรับ ระยะทางที่ดอร์ทมุนด์เดินทางมาถึงวิโนเวียรูสตาดิโอนะก็จากซิกแนลอีดูนาพาร์คมาที่นี่ก็15 กิโลเมตรเท่านั้นเองใกล้ๆเนาะมาเริ่มดูกันที่ head to head ก่อน head to head ของคู่นี้ 6 แมตช์หลังสุดเป็นโบคุมชนะ 2 เสมอกันครั้งหนึ่งแล้วก็เป็นดอร์ทมุนด์ทีมเยือนชนะไป 3 ครั้งนะแต่ว่า 3 ครั้งเนี่ยเป็น 2 นัดหลังสุดที่เจอกันมาเนี่ยเป็นทางดอร์ทมุนด์ชนะได้ทั้งหมดนะมีชนะไป 3-0 แล้วก็ชนะ 2-1 นะใน 2 ครั้งหลังสุดนะนัดล่าสุดนี้เจอกันในเดเบโพคาวนะก็เป็นดอร์ทมุนด์บุกมาชนะได้2-1 Head to Head ก็ยังเป็นทางดอร์ทมุนด์ที่ดูเหนือกว่านะตอนนี้ดอร์ทมุนด์ชนะ 3 แล้วก็โบคุมชนะ 2 เสมอกัน 1 ครั้งใน Head to Head 6 แมตช์หลังสุดมาดูตารางคะแนนกันหน่อยตรงนี้น่าสนใจเลยตอนนี้ดอร์ทมุนด์อยู่ที่1นะนำบาเยิร์นอยู่แต้มเดียวนะแข่งเท่ากันด้วยนะก็ไม่ได้เห็นนานแล้วล่ะที่ดอร์ทมุนด์ขยับขึ้นมา สู้กับบาเยิร์นได้อย่างสูสีนะโอเคละดอร์ทมุนด์ก็อยู่ที่2ที่3มาตลอดนะแต่ว่าแต้มค่อนข้างห่างจากบาเยิร์นเนาะที่ผ่านๆมา 3-4 ฤดูกาลแต่ฤดูกาลนี้มาถึงช่วงโค้งสุดท้ายก็เป็นดอร์ทมุนด์ที่ทำได้ดีกว่านะเหนือกว่าบาเยิร์นอยู่แต้มเดียวไม่แน่นะปีนี้อาจจะเป็นแชมป์หน้าใหม่อย่างดอร์ทมุนด์ก็ได้เนาะมันก็ไม่น่าใหม่ซะทีเดียวนะดอร์ทมุนด์ก็ได้แชมป์ครั้งล่าสุดก็นู่นเลยนะรุ่นเจอเก้นคล็อปนู่นนะที่คุมทีมดอร์ทมุนด์ได้แชมป์เนาะก็หลังจากนั้นก็เป็นทางบาเยิร์นครองความยิ่งใหญ่มาตลอดเนาะฤดูกาลนี้อาจจะกลับมาเป็นโอกาสของดอร์ทมุนด์บ้างก็ได้นะตอนนี้นำบาเยิร์นอยู่1แต้มนะเป็นจ่าฝูงบุนเดสลีกาส่วนทางโบคุมตอนนี้อยู่ที่15เลยก็อยู่ใกล้โซนตกชั้นนะทางบุนเดสลีกาเนี่ยมี18ทีมนะตกชั้นชัวร์ๆเนี่ย2ทีมก็คืออันดับที่17กับอันดับที่18ส่วนอันดับที่16เนี่ยต้องไปเพลย์ออฟกับทางลีกา2เนาะส่วนอันดับที่15นี่จะรอดวูดวิดนะตอนนี้โบคุมอยู่ที่15มีคะแนนเหนืออันดับที่16อยู่แค่2แต้มเท่านั้นเองก็ถือว่ายังไม่ปลอดภัยซะทีเดียวนะสำหรับโบคุมเนาะก็ยังต้องลุ้นกันต่อไปนะสำหรับโบคุมว่าจะอยู่หรือจะไปในฤดูกาลนี้ก็ลุ้นด้วยกันทั้งคู่นะฝั่งหนึ่งลุ้นจะเป็นแชมป์เนาะฝั่งหนึ่งลุ้นจะตกชั้น มาดูฟอร์ม6แมตช์หลังสุดของทั้ง2ทีมกันหน่อยโบคุม6แมตช์หลังสุดนี่ชนะ2เสมอ2แพ้2นะนัดล่าสุดนี้โดนหนักเลยนะเล่นในบ้านนะเจอวอล์ฟบวกอัดไป5-1ส่วนทางดอร์ทมุนด์6แมตช์หลังสุดชนะ3เสมอ1แพ้2แพ้2ก็แพ้บาเยิร์นนะ4-2แล้วก็มาแพ้ไลซิกใน เดเบโพคาไป2-0นะแต่หลังจากแพ้ไลซิกมาก็ดีขึ้นนะชนะยูนิโอนเบอร์ลิน 2-1 เสมอสตุตการ์ด 3-3 แล้วก็นัดล่าสุดนี่ชนะไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตไป4-0เลยฟอร์มโดยรวมทีมเยือนดอร์ทมุนด์ยังดูดีกว่านะใน6แมตช์หลังสุดมาดูฟอร์มการเป็นทีมเหย้าทีมเยือนหน่อย โบคุมเวลาเล่นในบ้านนี่เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างแปลกนะชนะ1แล้วก็แพ้ไปถึง5นะเล่นในบ้านแทนที่จะได้เปรียบชาวบ้านเขาแต่ก็ไม่ได้เปรียบเลยนะเวลาโบคุมเล่นในบ้านไม่ดีเลยนะนัดล่าสุดนี้อย่างที่บอกเมื่อกี้เนาะแพ้โวบวกไป5-1ก่อนหน้านั้นแพ้สตุตการ์ด 3-2 แล้วก็มีชนะอาร์บีไลซิก 1-0 แพ้ชาวเก้ 2-0 แพ้ไฟบวก 2-0 แพ้ดอร์ทมุนด์ 2-1 นะเล่นในบ้านไม่ดีเลยสำหรับโบคุมนะ6แมตช์หลังสุดนี้แพ้ไปถึง5เลยส่วนทางดอร์ทมุนด์เวลาเยือนไม่ค่อยดีเหมือนกันนะชนะได้แค่1เองนะจาก6แมตช์หลังสุดนะชนะ1เสมอ2แล้วก็แพ้ไปถึง3แต่ดูทางโบคุมจะแย่ๆกว่านะเวลาเล่นในบ้านชนะ1ไม่เสมอใครแล้วก็แพ้ไปถึง5นัดเลยนะมาดูค่าเฉลี่ยประตูได้เสียกันค่าเฉลี่ยประตูได้เสียโบคุม32เกมยิงได้37เสียไป68ส่วนทางดอร์ทมุนด์41เกมยิงได้84เสีย49ก็ตัวเลขสลับกันเลยนะดอร์ทมุนด์ยิงได้เฉลี่ยนัดละ2ลูกส่วนโบคุมเสียเฉลี่ยนัดละ2ลูกนะดอร์ทมุนด์เกมรับก็ถือว่าโอเคนะฤดูกาลนี้เสียแค่ 1.2 ประตูต่อนัดเท่านั้นเองส่วนโบคุมนี่โอ้โหเกมรุกนี่ไม่เอาไหนเลยนะ 1.16 ประตูต่อนัดเท่านั้นเองก็เป็นสถิติตัวเลขที่สวนทางกันเลยนะเรื่องเกมรุกกับเกมรับดอร์ทมุนด์ดีกว่าทั้งคู่เดี๋ยวไปอัปเดตตัวผู้เล่นกัน มาเริ่มกันที่ตัวเจ็บตัวแบนก่อนทางฝั่งเจ้าบ้านโบคุมก็จะมีตัวที่ไม่ฟิตตัวเดียวนะเป็นเควินชลอตเตอร์แบกนะ สองทีมนี้มีคู่หูพี่น้องกันนะเป็นเควินชลอตเตอร์แบกแล้วก็ทางฝั่งดอร์ทมุนด์เป็นนิโก้ชลอตเตอร์แบกนะแต่นิโก้ชลอตเตอร์แบกนี่ดูดีกว่านะติดทีมชาติเยอรมันไปเรียบร้อยแล้วส่วนทางเควินก็ยังไม่ติดเนาะ ตัวเจ็บของทางดอร์ทมุนด์ที่ลงสนามไม่ได้ชัวร์ๆก็จะมีมอเล่กับมูนิเยนะ2ตัวนิโคลัสซูเล่ชลอตเตอร์แบกแล้วก็โมเดสเต้นี่ก็ยังไม่ฟิต 100% นะเป็นศูนย์หน้าตัวหนึ่งนะโมเดสเต้แล้วก็เป็นเซนเตอร์แบ็ก2ตัวเป็นซูเล่กับชลอตเตอร์แบ็กเดี๋ยวไปดู 11 ตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนนี้กัน ฝั่งเจ้าบ้านโบคุมนะ 4-5-1 นะโกเป็นไรแมนนะเซนเตอร์แบ็ก2ตัวเป็นโอเดสกับไฮนะทางฝั่งซ้ายเป็นโซเลสทางฝั่งขวาเป็นแกมบัวมิดฟิลด์อัดตรงกลางมาเยอะเลยนะ5ตัวนะตรงกลางนี่ออสเตอร์ฮาเก้โรซิล่าแล้วก็สโตเกอร์นะยืนกัน3ตัวกลางทางฝั่งริมเส้นฝั่งซ้ายเป็นอาใจนะทางฝั่งขวาเป็นอาซาโนะข้างหน้าเป็นฮอฟแมนนะดาวซันโวของทีมเนาะส่วนทางทีมเยือนดอร์ทมุนด์ 4-1-4-1 นะโกเป็นโกเบลนะเซนเตอร์แบ็กวันนี้ก็ต้องเข็นลงมาทั้งคู่นะทั้งชาร์ลอตเตอร์แบ็กแล้วก็ซูเล่ทางฝั่งซ้ายเป็นไรเออร์ซันทางฝั่งขวาเป็นวูฟนะมิดฟิลด์ตรงกลางเป็นเอมเล่ชานนะตัวลุก2ตัวเป็นจูดบิลลิงแฮมแล้วก็ออสการ์ฝั่งซ้ายเป็นเกเกโลทางฝั่งขวาเป็นมาโกลอยนะหน้าเป้าใช้เซบาสเตียนเอลแลนี่คือแผนของทั้ง2ทีมที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนนี้เดี๋ยวไปดูราคาของคู่นี้กัน ราคาของคู่นี้วันนี้ให้ทางทีมเยือนมาต่ออยู่ลูกควบลูกครึ่งสกอร์สูงต่ำอยู่3ลูกควบ3ลูกครึ่งนะจากข้อมูลทั้งหมดเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้ Soccer Sniper จะเลือกไปทางไหน วันนี้ Soccer Sniper มองไปทางทีมเยือนโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะกำลังลุ้นแชมป์อยู่นะสำหรับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็ไม่น่าจะพลาดในการเก็บแต้มในการเจอกับทีมท้ายตารางในวันนี้นะวันนี้ราคาอาจจะดูเหมือนแพงไปนิดนะลูกควบลูกครึ่งนะต้องยิง2ลูกกว่าจะได้เต็มเนาะแต่ดูเกมรุกของดอร์ทมุนด์เนี่ยค่าเฉลี่ย2ลูกเนาะแล้วเกมรับของทางฝั่งโบคุมเนี่ยก็เสียเฉลี่ย2ลูกกว่าๆแล้วอีกอย่างโดยเฉพาะ ที่สถิติดูเมื่อกี้เนาะโบคุมเวลาเล่นในบ้านไม่ดีเลยนะชนะ1แพ้ไป5ใน6เกมหลังสุดนะวันนี้มาเจอกับจ่าฝูงดอร์ทมุนด์ก็น่าจะรอดยากละสำหรับโบคุมฤดูกาลนี้ดอร์ทมุนด์ได้โอกาสลุ้นแชมป์ในรอบหลายๆปีเลยนะก็คิดว่าเจอกับทีมท้ายตารางอย่างโบคุมก็คงเน้นๆไม่น่าจะพลาดนะผู้จัดการทีม พูดถึงผู้จัดการทีมของดอร์ทมุนด์นะถ้าไม่ได้ดูชื่อนี้แทบไม่รู้เลยนะว่าเป็นเอเดนเตอร์ซิกนะเอเดนเตอร์ซิกนี่ก็เป็นทีมสตาฟของดอร์ทมุนด์มาหลายปีแล้วนะก็ได้โอกาสขึ้นมาคุมทีมและฤดูกาลนี้ทำได้ดีเลยนะมาลุ้นแชมป์กับบาเยิร์นได้เลย เบียดกับบาเยิร์นมาถึงช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลเนาะก็ไม่ค่อยคุ้นชื่อกันเท่าไหร่นะสำหรับเอเดนเทอร์ซิกนะที่มาคุมดอร์ทมุนด์ในฤดูกาลนี้แต่ผลงานดีจริงๆนะในฟุตบอลถ้วยยุโรปอาจจะตกรอบเนาะแต่ว่าในบอลลีกนี่ดอร์ทมุนด์ฤดูกาลนี้เน้นเป็นพิเศษเลยตอนนี้มาอยู่จ่าฝูงวันนี้ไปต่ออยู่ลูกควบลูกครึ่งเกมรุกของดอร์ทมุนด์ก็อยู่กันครบนะทั้งจูดบิลลิงแฮมทั้งมาโก้ลอยส์ทั้งเกเกโลแล้วก็หน้าเป้านะเซบาสเตียนเอแลวันนี้ก็น่าจะมีสกอร์แหละนะ2ลูกน่าจะไม่ยากเกินไปสำหรับทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่มาเจอกับทีมท้ายตารางอย่างโบคุมที่เกมรุกก็ไม่ดีเกมรับก็ไม่ดีเล่นในบ้านก็ไม่ดีนะวันนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยในช่วงแรกนะแต่ว่าถ้าสกอร์ลูกแรกมาน่าจะไหลละสำหรับดอร์ทมุนด์เนาะวันนี้ทีมเยือนดอร์ทมุนด์มาต่ออยู่ลูกควบลูกครึ่งผมให้เลือกต่อไปทางทีมเยือนดอร์ทมุนด์ สุดท้ายนี้ผมฝากไว้หน่อยนะไลน์ส่วนตัวของผม @scsn นะมีตัว แอดด้วยนะใส่ @scsn ก็แอดเข้ามาพูดคุยสอบถามทุกเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลได้หรืออยากทราบทัศนะของผมในคู่อื่นที่ไม่ได้เอามาพูดในคลิปก็แอดเข้ามาสอบถามกันได้เช่นเดียวกันส่วนคู่ที่เอามาพูดในคลิปเนี่ยช่วงเรียลไทม์ก่อนเตะผมก็จะอัปเดตราคาอัปเดตตัวผู้เล่นให้อีกทีเนาะว่ามีความเปลี่ยนแปลงความเคลื่อนไหวอะไรหรือเปล่าส่วนช่องทางในการติดตามผมนะมีทั้ง3แพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียเลยทั้ง Facebook ทั้ง YouTube และก็ทั้ง TikTok นะใช้ชื่อเดียวกันเลย Soccer Sniper ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้หน่อยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมทำมาฝากเป็นประจำทุกๆวันก็ฝากกันไว้หน่อยสำหรับช่อง Soccer Sniper เดี๋ยววันนี้ผมลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ